นี่ ครับทุกคนดูอันนี้คือต้นสนนะโอ้โหยางเยอะมาก นี่ครับอันนี้คือตัวจุดไฟเลยนะครับตัวเชื้อเพลิงอย่างดีเลย อู้ลมมีลมมีลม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 
มีลมก็ไม่เป็นไรยังไงก็ติดอ่ะ
ดูครับ
ติดง่ายมาก
นี่ เนี่ยไม่เกี้ยไม่เกี้ย <laughs> ภาษาไทยใหญ่นะไม่เกี้ยนะครับภาษาไทยเราก็เรียกต้นสนต้นสนนั่นแหละครับ นี่ เนี่ย ถ้าเราเข้าเวลาเราเข้าป่าเราเจอเราตัดไว้นิดหน่อยนะครับพกพาไว้กระเป๋าแค่นี้ก็พอนะครับ นี่ นี่ครับ
มันหนาเกิน
อันนี้คือเดี๋ยวจะเอาใส่กระเป๋า เนี่ย เวลาเข้าป่าเอาแค่นี้ก็พอนะครับ อย่าเอาเยอะเกินไม่ดี เอาแค่นี้แหละ โอเค